ค่ะเช้านี้วันที่ 10 เดือน 5 ว่าจะมาตัดยอดผักบุ้ง ยาวแล้วยังไม่ได้ตัดเลย จริงๆต้องตัดออกยอดแรกนะ พอยอดต่อไปมันจะ อวบแล้วก็อ่อน ผักบุ้งที่นี่เขาจะตัดขายค่ะ ไม่ได้ถอนขายเหมือนบ้านเรานะ อันนี้ก็จะเป็นโซนผักบุ้งที่เป็นของเม็ดของญี่ปุ่น ดูใบเขาก็เรียวนะ ครั้งแรกเป็นของญี่ปุ่นที่ซื้อในญี่ปุ่น แต่เมล็ดผลิตในไทย ส่วนโซนนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อซองเมล็ดพันธุ์ซื้อมาจากไทย ก็ใบเขาก็ไม่ต่างกันนะ ใบผักบุ้ง 2-3 วันก่อนเด็ดออกไปเนี่ย ใบเขา เริ่มจะงอกออกมาแล้วแขนงเขาจะแตกออกมาแล้ว ดูใบเขาจะขาวนวลอวบอีกแบบหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้จะตัดทั้งแปลงออกเลย ค่ะปีนี้จะปลูกระยะถี่แล้วก็แต่ละจุดก็ลง 2-3 ต้น ต้นการเขาก็อาจจะดูเล็กนิดนึง แต่ตัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวลำต้นเขาจะอวบเอง เดี๋ยววันนี้จะตัดทั้งแปลงเลยค่ะ ค่ะ การเด็ดยอดผักหรือตัดใบผักเราต้อง ตัดเหนือตาผัก จะเอาไว้อยู่ประมาณ2ข้อตาหรือ3ข้อตา เนี่ย อันนี้เนี่ยข้อตา1ข้อตา2นี่ก็จะตัดมา เลยขึ้นมาประมาณ 3-5 มิลจะดีที่สุด เราจะตัดใกล้ ถ้าตัดใกล้แขนงตรงนี้เขาจะไม่งอกออกมา เดี๋ยวดูตรงนี้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้ง อันหนึ่ง อันสอง อันสาม แล้วก็ ตัดขึ้นมานิดนึงเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ปล่อยให้ยาวก่อนนิดนึง แล้วค่อยตัด ถ้าตัดก็ตรงนี้มันจะมี2ข้อตา อันนี้ข้อตาที่3ถ้าตัดนะ แล้วก็เลยขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าจะตัดด้านข้างนะ อันนี้มันยังเล็กไป แต่ไม่เป็นไร มี2ข้อตา 1 2 ก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้ต้นก้านเขาจะอวบใหญ่นิดนึง เพราะว่าเพาะออกมาก่อน เป็นเมล็ดพันธุ์มาจากเมืองไทยแหละ รู้สึกว่าจะมีมดดำตัวเล็กๆ พอดีอากาศมันครึ้มไม่แดด ฝนตกวันนี้ มดดำๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีนะที่มาในแปลงผัก ชอบคาบเพี้ย มาจับตามใบผัก ทำให้ต้นข้าเขาหรือต้นผักน่ะ ใบเหลืองแล้วก็ไม่โต ยิ่งอยู่ในผ้าดำอีก ถ้าอากาศแดดๆก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ถ้าอากาศแบบ ครึ้มๆฝนอย่างเงี้ย จะชอบมามดดำ ใกล้จะหมดแล้ว ตัดไปตัดมาก็ได้เยอะเหมือนกันนะ น่าจะครึ่งโลได้นะ เพราะผักบุ้งมันจะเบานิดนึง ผักบุ้งแปลงนี้ตั้งแต่ลงไปวันที่ 27 เดือน 4 จนถึงวันนี้ วันที่ 10 เดือน 5 ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรใดๆนะ จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรก็มีแต่รดน้ำให้เขาอย่างเดียว บางวันก็รดเช้าเย็น บางวันก็รดแค่เช้า บางวันก็รดแค่เย็น แล้วแต่เวลา บางทีก็ ลืมมั่งก็มีบางวัน แต่อย่าให้เขาขาดน้ำดีที่สุด กินข้าวผักบุ้งที่นี่นะ ที่สวนพี่นะ พอดีเขาได้รับแสงแดดเต็มที่หรือเปล่า แล้วก็พอดีได้รับน้ำก็เลยทำให้โตเร็ว จะไม่ค่อยขาดน้ำ ถึงจะลืมบางทีดินเขาก็ชุ่มอยู่เพราะว่ามีพลาสติกดำ ช่วย กันหน้าดินให้ชุ่มชื้น แสงแดดนี่จะเข้าถึงทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านบนนะ เพราะว่ากินเฮาส์จะทำแบบว่าให้ได้รับแสงแดดเต็มที่ ถ้าอากาศร้อนๆนะ แล้วก็ให้น้ำเต็มที่ แล้วก็แสงแดดถึงก็ประมาณอาทิตย์กว่า แล้วก็สามารถที่จะตัด ขายได้